บ้านผมเป็นครอบครัวลูกครึ่งจีนไทย คุณแม่เป็นคนจีนแท้ ส่วนพ่อเป็นคนไทย ทุกปีตั้งแต่เด็กจนโต ผมจะคุ้นตากับการทำพิธีไหว้ในวันสารทจีน บรรยากาศมันจะคึกคักแปลกๆ ไม่เหมือนงานบุญแบบไทยๆ ตั้งแต่ช่วงบ่าย แม่กับญาติๆ จะเริ่มลงมือเตรียมโต๊ะไหว้ ข้าวต้มไก่ถูกหุงในหม้อใหญ่ จนกลิ่นหอมลอยอบอวลไปทั่วบ้าน หมูสามชั้นถูกต้มจนหนังใสเด้ง มันวาวจนเห็นแล้วอยากจะหยิบมากินทันที ขนมเข่ง ขนมเทียน ก็ถูกจัดเรียงในจานเคลือบโบราณ ที่บ้านเก็บไว้ใช้เฉพาะงานนี้ น้ำชาร้อนๆ ถูกต้มใหม่ๆ แล้วใส่กาน้ำจีนลายมังกรสีแดง ทุกอย่างวางอยู่บนโต๊ะไม้ใหญ่ที่ปูด้วยกระดาษแดงเต็มไปหมด ผมจำได้ว่าตกเย็นอากาศอึมครึมผิดปกติ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน แต่ลมที่พัดเข้ามากลับเย็นวาบเหมือนช่วงหน้าหนาว เสียงจักจั่นที่เคยร้องก็เงียบลงไปดื้อๆ เงาของต้นมะม่วงข้างบ้านทอดลงมาเหมือนจะยืดยาวผิดธรรมชาติ จนคลุมโต๊ะไหว้พอดี แม่กำลังจัดอาหารบนโต๊ะ หันมามองผมด้วยสายตาจริงจัง แล้วพูดขึ้นว่า คืนนี้ อย่ามองนานเวลาไหว้ อย่าเผลอไปแย่งของผี เสียงแม่พูดไม่ดัง แต่กลับชัดเจนเหมือนก้องอยู่ในหัว น้ำเสียงนั้นจริงจังจนผมรู้สึกหนาวๆ ทั้งๆ ที่เหงื่อยังซึมออกมาเพราะอากาศอบอ้าว ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจนักว่าทำไมถึงห้ามมองนาน ของก็ดูน่ากินทั้งนั้น แถมก็วางอยู่ตรงหน้าเราแท้ๆ ผมยังแอบคิดว่าทำไมถึงเรียกของพวกนี้ว่าของผีด้วยซ้ำ แต่แค่คำเตือนสั้นๆ ของแม่ก็ทำให้ผมไม่กล้าเถียง ได้แต่กลืนน้ำลาย แล้วพยายามไม่ถามต่อ เพราะลึกๆ ผมก็รู้สึกแล้วว่า คืนนี้มันไม่ใช่คืนธรรมดา
พอตกดึก พิธีเริ่มขึ้นอย่างเงียบๆ แม่กับญาติๆ จุดธูปเรียงเป็นกำๆ แล้วปักลงบนกระถางใหญ่ เสียงไม้ธูปแตกดังป๊อปปลอก ตามจังหวะไฟลุก กลิ่นควันจางๆ คลุ้งไปทั่วลานบ้าน ผสมกับกลิ่นหมูต้มและข้าวต้มร้อนๆ จนบรรยากาศทั้งศักดิ์สิทธิ์ทั้งน่ากินในเวลาเดียวกัน พอไหว้เสร็จญาติๆ ก็พากันเก็บของเข้าบ้าน เหลือแต่โต๊ะกับอาหารที่ยังไม่แตะต้อง เพราะต้องรอให้ผีกินก่อน แม่ก็กำชับอีกทีว่า อย่ามายุ่งกับโต๊ะจนกว่าธูปจะดับหมด แต่ผมเด็กกว่าและอดใจไม่ไหวจริงๆ กลิ่นไก่ต้มนั่นมันหอมจนท้องร้อง ผมเลยแอบยืนเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ไม่กล้าแตะ แต่ก็ไม่ยอมไปไหน ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติดี จนกระทั่งลมวูบหนึ่งพัดเข้ามา แรงกว่าที่เคย ใบไม้แห้งปลิวว่อนเหมือนจะพุ่งเข้ามาที่โต๊ะ ผมขนลุกวาบทันที เพราะไฟเทียนที่ปักอยู่ข้างถาดข้าวต้ม มันสั่นไหวแรงราวกับจะดับ แต่กลับไม่ดับ กลับยิ่งลุกโชนจนเปลวไฟสูงกว่าปกติ ที่ทำให้ผมใจหายวาบจริง ๆ คือ ไฟธูปในกระถาง มันไม่ได้ลุกเป็นไฟปกติ แต่พวยพุ่งขึ้นมาเป็นเปลวแดงๆสูงท่วมหัว เหมือนมีใครมาล้อมรอบ แล้วเป่าลมใส่พร้อมกัน ทุกดอกลุกพรึบพร้อมกันหมด ควันธูปเริ่มรุนวน ไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าเหมือนเดิม แต่กลับก่อตัวเป็นกลุ่มๆ เหมือนร่างของคนหลายสิบคนกำลังยืนล้อมโต๊ะ ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก ความรู้สึกมันเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจับจ้องมาที่ผม ตอนนั้นเอง ผมเพิ่งเข้าใจคำเตือนของแม่ว่า อย่ามองนาน แต่ก็สายไปแล้ว เพราะผมกำลังสบตากับสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าเต็มๆ
ตอนนั้นผมพยายามเบนสายตาออกจากเปลวไฟธูปที่ลุกโชนอย่างผิดปกติ แต่เหมือนยิ่งพยายามไม่มอง ก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างรายล้อมอยู่รอบตัว สายตาผมเลยเผลอเหลือบลงไปมองที่พื้นปูนหน้าบ้าน ตรงนั้นมีแสงไฟจากเทียน และหลอดไฟดวงเล็กๆส่องอยู่พอเห็นเป็นเงา เงาของแม่ เงาของญาติญาติที่เดินเข้าออกบ้าน และเงาของต้นมะม่วงที่ทาบลงมาปรกโต๊ะ ผมจำได้แม่นว่ามันควรจะมีเท่านั้น แต่ผมกลับเห็นเงาเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อย 4-5 เงา เริ่มแรกผมคิดว่าตาฝาด แต่พอเพ่งดูชัดๆ ขนทั้งตัวก็ลุกสู้ทันที เงาพวกนั้นไม่ต่อกับใครเลย ไม่มีตัวจริงยืนอยู่ตรงนั้น แต่กลับทอดยาวอยู่บนพื้นดื้อๆ ที่ทำให้ใจผมแทบหล่นไปอยู่ตาตุ่มก็คือ เงาบางเงา มีรูปร่างชัดเจนมาก เหมือนผู้ชายสวมเสื้อผ้าจีนโบราณ ผมรวบเป็นมวยสูง ใส่ชุดยาวที่ผมเคยเห็นแค่ในหนังจีนเก่าๆ อีกเงาหนึ่งกลับเหมือนผู้หญิงชาวบ้านผมยาวสยาย นั่งยองๆอยู่ข้างโต๊ะ ทั้งที่รอบตัวผมไม่มีใครนั่ง ผมขยับถอยหลังหนึ่งก้าวแต่เงาพวกนั้นกลับขยับตาม เหมือนกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้เงาของผมเอง ผืนปูนเย็นเฉียบซึมผ่านฝ่าเท้าจนผมต้องกำมือแน่น กลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดๆ สิ่งที่ผมทนไม่ได้คือ เงาเหล่านั้นไม่ได้หยุดแค่พื้น มันค่อยๆไต่ขึ้นมาบนผนังบ้าน เหมือนกำลังโผล่พ้นจากโลกของเงาเข้าสู่โลกจริง เสียงในลำคอผมติดขัด จะเรียกแม่ก็ไม่กล้า ได้แต่ยืนนิ่งเหมือนโดนตรึงเอาไว้ ผมรู้ตัวแล้วว่าคำที่แม่เคยเตือนว่า อย่ามองนาน มันหมายถึง ห้ามสบตากับสิ่งที่อยู่รอบๆด้วย เพราะถ้าพวกมันรู้ตัวว่าผมเห็น มันอาจไม่ยอมปล่อยผมกลับไปเป็นคนได้อีก
ผมยืนนิ่งตัวชาไปทั้งร่าง หูเริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังแทรกขึ้นมา มันเป็นเสียงเคี้ยวอาหารกรอบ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 ดังชัดเจนอยู่ข้างหู ทั้งที่ผมหันไปทางไหน ก็ไม่มีใครยืนอยู่สักคน ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่เสียงนั้นมันใกล้เกินไป เหมือนมีใครเอาปากมาเคี้ยวข้าวสวยร้อนๆอยู่ติดแก้ม เสียงน้ำลายเหนียวๆปนกับเสียงเคี้ยว จนผมแทบจะอาเจียน ทั้งที่โต๊ะอาหารตรงหน้าก็ยังเรียงสวยงาม เหมือนไม่มีใครแตะต้อง แต่แล้วสายตาผมก็เหลือบไปเห็นข้าวต้มร้อนๆในถ้วยใบเล็ก มันกำลังยุบตัวลงทีละนิด เหมือนถูกตักออกไป ทั้งที่ตะเกียบยังวางนิ่งบนจาน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมเบิกตากว้าง มองตาค้างจนลืมกระพริบ ยังไม่ทันได้ตั้งสติ เสียงกระซิบเบาๆ ก็แทรกเข้ามารอบตัวในความมืด มันไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงหลายเสียงซ้อนกันมั่วไปหมด ทั้งแหบ ทั้งแห้ง ทั้งกระเซา เหมือนคนเจ็บป่วยหิวโหย แย่งกัน แย่งกัน ของของกู ไม่ใช่ของมึง ของกู ของกู เสียงนั้นดังระงมรอบโต๊ะ เหมือนมีคนเป็นสิบกำลังยืนตะโกนแย่งของกินกันอยู่ แต่ในสายตาผม โต๊ะยังคงวางของไหว้เหมือนเดิม ทันใดนั้นเอง หมูสามชั้นต้มที่วางอยู่ตรงกลางสั่นเบาๆ เหมือนถูกใครดึง แล้วก็กระเด็นตกพื้นดัง โครม ตามมาด้วยเสียงหัวเราะเยาะที่ฟังแล้วสยองไปทั้งหัวใจ ผมใจเต้นแรงจนหูอื้อ มือเย็นเฉียบจนปลายนิ้วชา เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก สัญชาตญาณมันร้องบอกว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่แค่ของไหว้ให้บรรพบุรุษอีกต่อไปแล้ว แต่คือสนามประลองของวิญญาณหิวโหย ที่พร้อมจะฉีกกันเป็นชิ้นๆ เพื่อแย่งอาหารตรงหน้า และสิ่งที่เลวร้ายที่สุด คือผมเผลอไปยืนใกล้เกินไป จนพวกมันนับผมเข้าเป็นคู่แข่งด้วยแล้ว
ผมหลับตาแน่นเพราะไม่อยากเห็น แต่เสียง แย่งกัน ของกู มันก้องอยู่รอบหัวจนห้ามไม่ได้ พอค่อยๆลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งที่ไม่ควรเห็นกลับปรากฏอยู่ตรงหน้าเต็มสองตา รอบโต๊ะไหว้ไม่ได้มีแค่เงาอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นร่างของวิญญาณที่โผล่ออกมาชัดเจนเหมือนคนจริงๆ หลายสิบตนกำลังล้อมโต๊ะ บรรยากาศรอบๆ เย็นยะเยือกจนหายใจออกมาเป็นไอ ไม่มีใครสักตนที่หน้าตาปกติ ทุกตนมีใบหน้าที่แสดงถึงความหิวโหยจนบิดเบี้ยว ตาขาวโพลนออกมานอกเบ้า ปากแหว่งขาดเป็นแผลฉีกกว้างจนเห็นเหงือกดำๆเลือดซึม บางตนคางหลุดห้อย บางตนไม่มีริมฝีปากจนเห็นฟันแหลมยื่นออกมา ที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจคือ มีวิญญาณตนหนึ่งลิ้นยาวสีดำคล้ำ ลากครืดไปกับพื้นดินจนเป็นรอยเปื้อนคล้ำๆ เหม็นคาว ลิ้นนั้นตวัดขึ้นไปบนโต๊ะ แล้วเลียข้าวต้มจนกระเด็นหกกระจาย มือซีดๆเหมือนร่างที่แช่น้ำจนเปื่อย ถูกยื่นออกมาเป็น10แขน คว้าชิ้นหมูต้มดึงไปมา เสียง ฉีกเนื้อ ดังกรอบกรอบเหมือนสัตว์ตะปบเหยื่อ หมูทั้งชิ้นที่แม่ต้มอย่างดี หลุดกระเด็นตกพื้นไปพร้อมกับเสียงหัวเราะแหบๆดังสนั่น ของกู ของกู ไม่ใช่ของมึง พวกมันเริ่มกระโจนเข้าหากัน กัด ฉีก ตบ ตะปบเพื่อแย่งอาหาร จนเศษขนมเข่งข้าวต้ม และน้ำชากระเด็นหกเลอะไปทั่วพื้น เสียงเคี้ยวผสมกับเสียงกรีดร้องทำให้บรรยากาศไม่ต่างจากนรกมาตั้งอยู่ตรงกลางบ้านผม ผมยืนนิ่งอยู่แค่นั้น ขาแข็งจนก้าวไม่ออก ความเย็นจากพื้นซึมผ่านเท้าขึ้นมาถึงอก เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป ติดอยู่ในวงล้อมของผีหิวโหยที่แย่งกันกินอย่างบ้าคลั่ง และสิ่งที่น่ากลัวกว่าพวกมันแย่งอาหารคือ ทุกสายตาเริ่มค่อยๆ หันมามองผมพร้อมกัน เหมือนพวกมันเพิ่งตระหนักว่า ตรงนี้ยังมีของกินอีกอย่างที่ยังไม่ถูกแตะต้อง ผมเอง
ตอนแรกกลิ่นอาหารที่ลอยอบอวลรอบลานบ้าน มันหอมน่ากินจนผมห้ามใจแทบไม่ไหว แต่พอวิญญาณพวกนั้นเริ่มกรูกันแย่งของ กลิ่นก็เปลี่ยนไปในทันที หมูสามชั้นที่เคยต้มจนหนังใสเด้ง ตอนนี้ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งออกมาเหมือนซากสัตว์ตายค้างคืนกลางแดด รสชาติความมันที่ผมเคยเฝ้าฝันถึง กลับกลายเป็นกลิ่นคาวคลุ้งจนคลื่นไส้แทบพุ่งออกมา ขนมเข่งที่แม่เพิ่งนึ่งเสร็จเมื่อหัวค่ำพอผมหันไปมองอีกที มันกลับขึ้นราเป็นดวงดวงๆสีเขียวคล้ำ ราแตกฟูราวกับกำลังโตเร็วผิดธรรมชาติ ขนมเทียนที่เคยหอมหวานก็กลายเป็นก้อนเหนียวสีดำมันวาว ส่งกลิ่นบูดเน่าเหมือนขยะหมัก แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบอยากอาเจียนคาที่คือข้าวต้มในถ้วย มันค่อยๆ เปลี่ยนสีจากขาวร้อนๆเป็นสีเทาดำก่อนจะกลายเป็นน้ำเหนียวหนืดข้นๆพุ่งฟองขึ้นมาเหมือนบ่อน้ำเสียพอผมเผลอก้มไปมองใกล้ๆ ก็เห็นหนอนสีขาวยาวๆกำลังดิ้นยั้วเยี้ยอยู่เต็มไปหมด ผมตัวแข็งทื่อ ยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เพราะทันใดนั้นเอง วิญญาณที่แย่งกันกินอาหารเมื่อครู่หยุดเคลื่อนไหว แล้วหันหน้ามาทางเดียวกันพร้อม ๆ กันทั้งหมด สายตาที่มันวาวไร้ชีวิต จ้องตรงมายังผม ริมฝีปากขาดแหว่งขยับขึ้นลงช้าๆเหมือนหายใจ แต่เสียงที่ได้ยินคือ ฮืด ฮืด หนักๆ เหมือนสัตว์หิวโซกำลังจะกระโจนใส่เหยื่อ ผมรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไปหมด ร่างกายผมไม่ได้ยืนอยู่ท่ามกลางโต๊ะไหว้ในบ้านอีกแล้ว แต่เหมือนยืนอยู่กลางดงซากศพที่เน่าเปื่อย มีฝูงวิญญาณหิวโหย ค่อยๆ ขยับเข้ามาหาผมทีละก้าว ทีละก้าว
ขณะที่ผมยืนแข็งทื่อ หายใจไม่ทั่วท้อง ท่ามกลางสายตาของวิญญาณหิวโหย ที่กำลังจ้องมาอยู่รอบโต๊ะ
จู่ๆ ก็มีความรู้สึกบางอย่างแล่นผ่านขึ้นมาจากพื้นดิน กึก มือหนึ่ง ซีดขาว เหี่ยวแห้ง เหมือนแช่น้ำจนหนังเปื่อยโผล่มาจากใต้โต๊ะ แล้วคว้าข้อเท้าผมแน่นจนเลือดแทบหยุดไหล ความเย็นแล่นวาบทะลุขึ้นมาจนถึงไขสันหลัง ผมสะดุ้งเฮือก ตกใจจนแทบหัวใจหลุดออกมา ผมรีบพยายามสะบัดเท้าออก แต่ยิ่งดิ้น มือนั้นกลับบีบแรงขึ้น แรงกดรัดมันหนักแน่นผิดกับร่างที่น่าจะเป็นเพียงเงาผี จนผมได้ยินเสียงกระดูกข้อเท้าของตัวเอง กึกกึก ดังเบาๆ เหมือนจะหักคามือ ความเจ็บแปลบแล่นขึ้นมาจนขาผมแทบหมดแรง ผมกัดฟันแน่น น้ำตาคลอเพราะความเจ็บและความกลัว แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายผมเย็นยิ่งกว่าความเจ็บคือ เสียงกระซิบที่ดังระงมรอบๆ เริ่มรวมเป็นเสียงเดียว หนักแน่นและชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ ว่า ของพวกข้า มึงอย่าแอบมอง เสียงนั้นไม่ได้ดังจากปากของใครตนเดียว แต่มันเป็นเหมือนเสียงของวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น พูดออกมาพร้อมกันจนก้องสะท้อนในหัวผม ราวกับมีใครเอาหัวนับสิบมาแนบหูแล้วตะโกนใส่พร้อมกัน ลมหายใจผมติดขัด หัวใจเต้นถี่จนแทบจะระเบิดออกมา ร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ รู้ชัดเลยว่า แค่ผมยืน เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ผมก็ได้กลายเป็นหนึ่งในของที่จะถูกแย่งชิงไปด้วยแล้ว ในหัวมีเพียงคำเดียวที่ก้องอยู่ ผมกำลังจะถูกลากลงไปด้วย
ผมกำลังจะหมดแรงจากมือผี ที่บีบข้อเท้าแน่นเหมือนครีมเหล็ก ความเจ็บแล่นขึ้นมาจนขาผมชาด้าน ร่างกายแข็งเป็นหิน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว และเสียงในหัวก็ยังดังไม่หยุด ของพวกข้า มึงอย่าแอบมอง ในวินาทีที่ผมคิดว่าตัวเองคงถูกลากลงไปใต้โต๊ะแน่ๆ เสียงตะโกนของแม่ก็ดังขึ้นมาจากข้างหลัง ปูเยาข้านถ้วยเชะอย่ามอง ถอยไป เสียงแม่ดังก้องเหมือนฟ้าผ่า เธอถือกำข้าวสารกับเกลือวิ่งตรงมาที่ผม มืออีกข้างสวดคาถาภาษาจีนเร็วปรือ จังหวะนั้น ผมเห็นร่างของแม่เต็มไปด้วยความจริงจังและดุดัน จนแทบจะไม่ได้ว่าคือแม่คนเดิม ผมแม่โปรยเกลือและข้าวสารลงตรงหน้าเสียงดังพรึบ ความเย็นที่กดทับอยู่รอบตัวผมก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องก้องสะท้อนออกมาพร้อมกันนับสิบเสียง ร่างเงาๆที่ล้อมโต๊ะอยู่กระตุกเกร็ง เหมือนถูกเผาไหม้ด้วยไฟที่มองไม่เห็น ผมเห็นชัดเลยว่า มือซีดๆที่คว้าข้อเท้าผมอยู่ มันค่อยๆหลุดออก นิ้วที่เปื่อยยุ่ยนั้น ดีดดิ้นเหมือนถูกบังคับให้ถอยหนี
ขณะเดียวกัน พวกวิญญาณที่ล้อมโต๊ะก็ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนจนขนหัวลุก ก่อนจะละลายหายไปกับควันธูปอย่างช้าๆ โต๊ะอาหารตรงหน้ากลับมาสงบนิ่งเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ของไหว้ที่เมื่อครู่เน่าเหม็น กลับดูปกติใหม่เอี่ยมอีกครั้ง แต่สำหรับผม กลิ่นเน่าเมื่อครู่ยังติดแน่นในโพรงจมูก หายใจยังไงก็ยังได้กลิ่นขยะบูดเน่าอยู่ตลอด ผมทรุดลงกับพื้น หอบหายใจแรงเหมือนคนเพิ่งรอดตาย แม่รีบเข้ามาพยุงแล้วบอกเสียงเข้มว่า แม่บอกแล้วใช่ไหม อย่ามอง อย่าอยู่ใกล้โต๊ะนานๆ ของพวกนั้นมันไม่ใช่ของเรา ตอนนั้นเองผมถึงรู้แน่ว่าถ้าแม่ออกมาไม่ทัน ผมคงไม่ได้นั่งเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย
หลังจากแม่ช่วยดึงผมออกมาจากวงล้อมความตายนั้นได้ เธอพาผมเข้าบ้านทันที ปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา จุดธูปอีกกำกลางห้อง แล้วให้ผมนั่งนิ่งๆ ไม่พูดไม่จา ผมยังหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นสะท้าน ข้อเท้ายังเจ็บปวดราวกับถูกมัดไว้แน่นๆ แม้ไม่มีรอยช้ำ แต่ความรู้สึกเหมือนถูกบีบนั้นยังคงอยู่ติดผิว แม่หันมามองผม ด้วยสายตาที่จริงจังที่สุด ตั้งแต่ผมจำความได้ เธอพูดเสียงต่ำ หนักแน่น ชัดถ้อยชัดคำ ของไหว้คือของผี ลูกอย่าลองของอีก ใครได้เห็นการแย่งชิงของวิญญาณ แปลว่าเขาถูกเรียกให้ไปอยู่ด้วยแล้ว ประโยคนั้นทำให้หัวใจผมเย็นวาบยิ่งกว่าตอนถูกมือผีคว้าข้อเท้าซะอีก เพราะมันหมายความว่าสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่เพราะตาฝาดหรือคิดไปเอง แต่มันเป็นการเลือกของผีที่ผมดันไปมอง ไปยืนใกล้เกินกว่าจะถอยหนีทัน คืนนั้นผมทั้งคืนไม่ได้นอน ตลอดเวลาที่หลับตา ภาพสายตาของวิญญาณพวกนั้นยังคงตามมาหลอกหลอน ดวงตาขาวโพลนที่เต็มไปด้วยความหิวโหย มันจ้องมาที่ผม เหมือนกำลังบอกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยกล้าเฝ้าโต๊ะไหว้อีกเลย ไม่กล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าไปใกล้ พอถึงวันสารทจีนทีไร ผมจะหลบอยู่แต่ในบ้าน ปล่อยให้แม่กับย่าทำพิธีไปตามประเพณี แต่ทุกปีในคืนเดียวกันนั้น ผมยังคงได้ยินเสียงบางอย่างลอดเข้ามาในหูเสมอ เสียงเคี้ยวอาหาร กบกรอบ แทรกกับเสียงกระซิบหลายเสียงที่ซ้อนทับกันไปมา แย่งกัน ของกู ของกู ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงแมลง แต่คือเสียงของพวกมันที่ยังวนเวียนรอคนเผลอทุกปี และทุกครั้งที่ได้ยิน ผมก็รู้สึกเหมือนพวกมันกำลังจะเฝ้าจับตามองผมอยู่ว่าจะพลาดอีกเมื่อไหร่